แขกรับเชิญที่มาในบ้าน ชอบใครที่สุดเพราะอะไร
หนูตอบก่อนเลยค่ะ ชอบพี่นัททิวค่ะ
อ่าชอบพี่นัททิว
พี่นัททิวพี่เขาน่ารัก ไม่ค่ะหนูรู้สึกว่าพี่เขาแบบน่ารัก แล้วก็พี่เขาแบบ เหมือนแบบเขาเรียกอะไรสนใจอ่ะแบบว่ากระตือรือร้นในการที่แบบคือทุกคนกระตือรือร้นแต่ว่าพี่เขาจะดูแบบ alert อะค่ะเหมือนเหมือนพอเราเจอคนที่ energy แบบเยอะๆอย่างเงี้ยมันทำให้เรา แบบแบบมีกำลังใจทำต่อเพราะว่า week นั้นจำได้เป็น week dance รู้สึกประมาณ week dance แล้วพวกเราเหนื่อยกันมากเลยค่ะแล้วพอเจอพี่เขาพี่เขาก็เล่าประสบการณ์ที่พี่เขาไปฝึกที่เกาหลี แล้วพี่เขา energy แน่นมากแล้วเขาเราก็เลยรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเราทำแค่นิดเดียวเรามันเหนื่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยรู้สึกว่าเป็นเป็นพี่นัททิวที่แบบประทับใจ
ชอบที่สุด
ค่ะ
พี่นัททิวเหมือนกันค่ะ เพราะว่า อืมเหมือนแบบ พี่เขามีความใส่ใจมากมากแบบมาก ๆ ในขณะที่กระดาษพี่เขาเตรียมกระดาษมาแล้วเขียน
อยู่ที่อาจารย์
เขียนว่าพี่เขาอ่ะอยากจะบอกอะไรน้องบ้างแล้วมีรูปมันเป็นเหมือนแบบ
มีโน้ต
งานนะคะ
สี่แผ่น
ใช่ซึ่งแบบแสดงว่าเขาตั้งใจมาและทำกันบ้านและและ energy ที่ได้รับคือ เอาไงครับ
ดู
ใช่ค่ะ
เขาก็ตื่นรือร้นจนเขาบอกว่าจริง ๆ แล้วให้เขาชั่วโมงเดียวอ่ะไม่พอเขาอยาก
ใช่ค่ะ
พี่แทบจะโทรศัพท์ก็บอกยกอีกที่เหลือให้เลยแล้วกัน
ใช่ค่ะน่ารักมาก แต่พี่คนอื่นก็น่ารักมากเหมือนกัน แต่คือเราสัมผัสได้จริงๆเพราะว่าเขาอยากอยากจะแบบ
ใช่
exchange กันไหมแบบมาบอก
ผมก็ คำตอบเดียวกัน
มาเล่าอะไรอย่างนี้
คำตอบเดียวกัน
ใช่
ตรงเดียวกัน
เพราะว่า
พี่นัททิว
เพราะว่าเขาเขามีสิ่งสิ่งนั้นจริงๆอะครับ คือเขามาแล้วแบบอยากรู้อะไรเขาอยากให้เขาอยากให้เราถาม
ประกาย
เฮ้ยเห็นอย่างนี้เล่นละครได้นะ คือเขาเสนอตัวเองทุกอย่างเลยครับคือเหมือนแบบอยากให้เราได้ได้รู้ว่าเราอยากรู้อะไรจริงๆ ถ้าเราแบบเงียบเงียบเขาจะเฮ้ยนี่ก็เล่นละครได้นะเฮ้ยหรือว่าอยากรู้เรื่องนี้เฮ้ยอย่างนี้อย่างนี้เขาแบบพร้อมที่จะลุยหาเราอะครับ แล้วเขามีการทำการบ้านคือ แล้วต้องเข้าใจเขาบอกว่าเขาเพิ่งกลับมาด้วยครับเขาแบบ เจ๋งครับ
พี่นัททิว
พี่นัททิวนะครับ เพราะว่า เขามาเพราะประสบการณ์ที่เขาเคยมีมามาแชร์ให้เราดู มาแชร์ให้เรา แล้วแบบ เขาเหมือนเขาเตรียมตัวมาทุกอย่างเพื่อมาหาเรา เหมือนเขาทุ่มเท เหมือนเขาใส่ใจเราอะ
ครับความจริงมีมี ตีคู่กันมา
ตีคู่กันมา
ตีคู่กันมา ความจริงอีกคนหนึ่งคือพี่อินพี่อินบูโรกันมามาคนแรกใช่ไหม
ใช่
เป็นแขกรับเชิญคนแรกแล้วก็ซึ่งเป็นเป็นพี่ที่ผมเคารพ แล้วก็พี่เขาสอนดีด้วยครับ คือหมายถึงว่าคำพูดที่พี่เขาเอามาสอนเรื่องเกี่ยวกับว่ามันเป็นวีควันแม่ แล้วก็ มาสอนเรื่องความกตัญคือแบบพี่เขาพูดดี ด้วยก็พี่อินหนึ่งแล้วก็เอ่อที่สุดก็น่าจะเป็นพี่นัททิวเพราะพี่นัททิวเนี่ยคือ ถ้าไปย้อนเทปดูจะรู้เลยว่าไม่มี moment moment ที่ว่างเลยครับ คือพี่นัททิวใช่ไม่มีเงียบเลยครับ คือจะพูด
ฉันดูเขาจะถามเลยว่า
พูดตลอด
อยากพูดอะไรอีกบอกมา
เอ้ามีปัญหาอะไรมั่งเอาเอ็มล่ะเนี่ยครับคือ energy แบบว่าดีมาก คือมันทำให้เราทุกคนรู้สึกว่ามันแบบจัดอย่างอย่างอย่างที่บอกจริงๆเพราะ week นั้นเป็น week ที่ใช้ร่างกายเปลืองมากครับ แล้วก็คือแทบจะไม่มีแรงอะไรแต่พอแบบตอนแรกบอกโอ้ยมีแขกรับเชิญมาอีกเหนื่อยแน่ๆเลยอะไรเงี้ยแต่พอเข้ามาพี่เขาแบบ energy พี่เขาแล้วแบบแล้วมาสอนมามาให้จริง ๆ มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าแบบกลับกลายเป็นว่ามาเพิ่มพลังให้พวกเราด้วย
พี่เขาเหรอพี่
เออนั่นแหละเขาเป็นรุ่นพี่ก็เรียกพี่ไหม มันยังไงมันยังไง
ฉันนึกภาพพวกเธออยู่นอกบ้านไม่ออก